ดีค่ะหนึ่งสอง เรียบร้อยค่ะ
ซาซา ซาซานี่ค่ะ ถ่ายให้นิดนึง
เรียนเชิญด้านในเลยครับ
ถือนะถือนิดนึงค่ะลูก นี่นะเดี๋ยวนะ ค่ะกลับนิดนึงค่ะ
จากขอกล้องนี้ด้านหลังบ้างนะครับผมด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับผมกล้องนี้ด้านหลังนะครับ
จะให้หนูพูดอะไรปะ
เดี๋ยวพี่แจ็คแวะถ่ายรูป ค่ะเดี๋ยวให้พี่แจ็คถ่ายรูปนิดนึงนะ
ครับขออนุญาตกล้องนี้จับพร้อมครับ หนึ่งสองสามขอบคุณครับเชิญเลยครับ
ลองปิดกล้องค่ะ
เยี่ยม
นิดเดียวนิดเดียว หญิงแป๊บ
เราอยากปิดแล้ว โอเคจ้ะขออนุญาตครับใกล้ๆนิดนึงจ้าโอเคสวยครับรอยยิ้มจ้ะหนึ่งสองสามฮัลโหลจ้าฮัลโหลฮัลโหลจ้ะใกล้ๆนิดนึงครับผมเบียดเข้ามาเลยครับผมรอยยิ้มหนึ่งสองขอบคุณครับ ฮัลโหลจ้าฮัลโหลใกล้ๆอาจารย์หน่อย ครับกล้องนี้ครับอาจารย์พร้อมครับ
สำหรับผม
ทันละ
ความรัก
จ้ะ ไปเลยยาว
และการแต่งงาน ไม่ได้สำคัญที่การอยู่ด้วยกันตลอดไป
อืม
แต่อยู่ที่เราต่างให้ความสำคัญ
เข้าไปข้างในเลยไหมน้องมัน
ค่ะ
ทุกช่วงเวลา
กล้องนี้ครับอาจารย์กล้องนี้ครับอาจารย์ครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณมากครับ
เออถ่ายพี่ยังไม่เห็น กาย
หน้าเหมือนพ่อ
ก็เคยไปออกรายการ เออแล้วข้างนี้มีผมติดหน้า
ไปแล้วเดี๋ยว ลูกค้าเราครึ่งร้านอยู่หมดเลย
ก็หนูมี20 คนลูกค้าเรา
อันนี้ทักทายนิดนึงค่ะวันนี้พี่หญิงสวยมาก <laughs> ไปไหนมาคะลูก พี่หญิงไปไหนมา
ไปทำงานมาค่ะ ไปลานสเก็ตของพี่เก๋ที่สำโรงไปดูเขาแข่งไอซ์สเก็ตเสร็จปุ๊บก็ไปทำงานแล้วก็มาที่นี่ต่อ
อ๋อ ดีใจเนี่ย20,000 กว่า follow แล้วนะเดี๋ยวจะแก้ผ้าเต้นอีกละ
ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะมาดูนี่แล้ว
เอาเบื้องหลังของเขา
เบื้องหลังเบื้องหลัง
ต้องบอกว่านี่เป็นวินาทีนะคะที่บ่าวสาวกำลังจะเดินก้าวเข้าสู่ฮอลล์นะคะ
เออ อ่ะ ค่ะอยากมีวันนี้ทำยังไงอ่ะน้องหญิงขนลุก
หาผัวสิคะ
ค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยน้องแอร์สวัสดีค่ะ
รูปเลยดูสิเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายรูปกันสวัสดีค่ะ น้องแอร์ไม่ได้ถ่ายรูปดูสิ